นอกจากนี้นะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็ได้มีการวางพวงมาลานะครับในการที่จะรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยครับ
ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมในพิธีค่ะ และที่ศาลาประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตุ่มอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้เป็นประธานในพิธีวางผ่านพุ่มถวายราชสักการะวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครบรอบหนึ่งร้อยสิบสามปีพร้อมด้วยพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยมีคณะผู้บังคับบัญชานะคะจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและหน่วยงานที่ขึ้นตรงเข้าร่วมในพิธีค่ะ
ส่วนที่บริเวณศิลปะลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชโดยมีผู้แทนกระทรวงผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคประชาชนในจังหวัดปัตตานีได้ทยอยขึ้นวางพวงมาลาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์จากนั้นครับประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงทำพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งก็นำผู้เข้าร่วมพิธีนะครับได้ทำความเคารพกันอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นอันเสร็จพิธีครับ ขณะที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยโดยมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธีครับ
ส่วนที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายความเคารพและวางพวงมาลาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าวันปิยมหาราชโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์กรเอกชนและก็ประชาชนเข้าร่วมในพิธีค่ะ นอกจากนี้ที่สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชค่ะนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหัวหน้าส่วนราชการและกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงเช่นเดียวกันกับที่บริเวณพระบรมรูปปรห้าค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่โดยพลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่สี่ได้เป็นประธานในพิธีในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าโดยมีข้าราชการทหารสังกัดกองทัพภาคที่สี่เข้าร่วมค่ะ
และที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตครับที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในพิธีถวายราชพวงมาลาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชโดยมีนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตประธานแม่บ้านมหาดไทยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตข้าราชการพลเรือนข้าราชการตุลาการทหารตำรวจอัยการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงพนักงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐตลอดจนภาคเอกชนและนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงพสกนิกรชาวภูเก็ตทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธีถวายพวงมาลา ราชสักการะจำนวน หกสิบหก หน่วยงานครับ ส่วนที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยมีนางชนิสาหานภักดีปฏิมา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ นายอนุวัฒน์หมวดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจ สมาคม ชมรม และประชาชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ
และที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายทรงกฎสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธีค่ะ นอกจากนี้นายทรงกฎสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประชาชนจิตอาสาจังหวัดตรังเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากณจุดพักรถน้ำตกลานช้างถนนตรังปะเหลียนหมู่ที่หกอยู่ที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ